ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ข้อมูลส่วนตัวของผู้รับการประเมิน นางสุจิตา ซึมรำ อายุ สี่สิบแปด ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย สถาบันราชภัฏบุรีรัมย์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติการสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง โรงเรียนวัดโคกประดู่ ตำบลโคกกลาง อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง อายุราชการ ยี่สิบสี่ ปี รายงานการสอน ปฏิบัติการสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จำนวน สิบห้า ชั่วโมง ประกอบด้วย กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเล่นตามมุม กิจกรรมการเล่นกลางแจ้ง และเกมการศึกษา ปฏิบัติงานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบาย และจุดเน้น ด้านการจัดการเรียนรู้ การสร้างหรือพัฒนาหลักสูตร จัดทำโครงสร้างหน่วยการเรียนรู้ และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน และบริบทของสถานศึกษา โดยมุ่งเน้นกิจกรรม Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ เน้นวิธีการปฏิบัติและมีความหลากหลาย เพื่อพัฒนาประสบการณ์สำคัญของผู้เรียนครบทั้งสี่ด้าน จัดทำวิจัยในชั้นเรียน โครงการหรือกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาส่งเสริมผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดบรรยากาศห้องเรียนเพื่อส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ของผู้เรียน ดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอื่นๆนอกจากการสอนอย่างเต็มที่ด้วยความตั้งใจ ตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองผ่านช่องทางสื่อโซเชียลมีเดีย เช่น ไลน์ เพจ เฟซบุ๊ก ด้านที่สาม ด้านพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตัวเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ความรู้ ความสามารถมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือกระทำหรือปฏิบัติเอง องค์ประกอบที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่องการพัฒนาทักษะความคิด โดยใช้นิทานสำหรับเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง เชิงปริมาณนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งโรงเรียนวัดโคกประดู่ ร้อยละ เจ็ดสิบ มีการพัฒนาทักษะการคิดที่สูงขึ้น เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่ง โรงเรียนวัดโคกประดู่ สามารถพัฒนาทักษะการคิด การใช้ภาษา การตัดสินใจ การแก้ปัญหา จินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์ เจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ และแสวงหาความรู้
พี่ชายกับ กับผู้หญิงกับแม่เจ้าชาย